สวัสดีครับนะครับขอต้อนรับทุกๆคนนะครับเข้าสู่channel ของลับตาครับผมแล้ววันนี้ครับเป็นคิวของราศีพฤษภนะครับคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมครับถึง 14 มิถุนายนนะครับ เรามาดูว่าจะเกิด เรื่องราวอะไรอย่างความฮักเป็นจะได้นะครับในเดือนมกราคม 2562 แล้วนะครับผมนะ อย่ารีรอเลยฮะเซตแรกครับ ความฮักครับผมความรักครับลามไปถึงเรื่องการงานนะครับ ตามมาเลยครับสเต็ปเดิมเลยการเนี่ยฮะการเงินครับ ฝึกเครื่องยังไงนะฮะ อันที่4ครับ โชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ มุมนี้เลยนะ จัดกันไปเรื่องแรกครับความรักครับผมมาใจเสียงต่ำมาเลยทีเดียวนะครับความรักครับผม ช่วงนี้นะฮะ เอาตรงๆเรื่องความรักคุณค่อนข้างที่จะ ขายคนโสดเอาคนโสดก่อนเลย คนโสดช่วงนี้เอาก่อนตรงๆครับคุณมีการอัปเดตตัวเองขึ้นมา จากที่โสดมานาน มีการตกแต่งใบหน้ามีการทำตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้น้ำหนักคุณนี่ขึ้นมาเฮ้ยนะครับมีโอกาสครับช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะอิ่มเอิบ นะครับมีคนเข้ามาคุยด้วยค่อนข้างที่จะสบายใจ ค่อนข้างที่จะชี้นกเป็นนก อยากกินอย่างได้กินมีบริวารมีคนเข้ามาหาคุยมีคนคุณสามารถจิกใช้ได้ครับ นะอันนี้คือสำหรับคนโสดกำลังมีคนมาจีบกันช่วงนี้เป็นคนที่ช่วงที่คุณกำลังโดนเอาใจครับ นะเป็นคนที่ ช่วงนี้จะมีคนมาจีบคุณแล้วก็คุณจะเป็นคนที่แบบสั่งอะไรอย่างได้หมดอะประมาณนั้นอะจิกใช้มี คนขับรถให้นะมีอะไรต่างๆนานานะครับสำหรับผู้หญิงนะ เดี๋ยวผมจะคุยถึงเรื่องผู้ชายฟังนะเอาผู้หญิงก่อนสำหรับผู้หญิงก็จะมีคนรับใช้เพิ่มขึ้นหลายๆคนเลยแหละครับนะถ้าคุณแบบ จับปลาลายมือประมาณนั้นแต่คุณก็ไม่ได้เลือกใครสักคนหนึ่งอันนี้คือมีโอกาสนะถามว่าอยากจะคุยกับใครครับ ก็ตอนนี้เอาตรงๆว่าคุณกำลังสนุกกับการใช้อำนาจอยู่ สำหรับคนโสดนะกำลังสนุกกับการใช้อำนาจอยู่ เพราะว่าผมดูแล้วหลายๆคนนี่ที่เข้ามาเขาเข้ามาด้วยความชอบคุณด้วยหลักรูปลักษณ์ภายนอก ชอบคุณเอาตรงๆครับเขาหวังจะฟันคุณนะฮะ อันนี้คือระวังไว้ตัวนะครับที่ติ้งไว้รักยังไงเผื่อใจไป 5% นะคอนเซปต์ channel เราไงนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะ มีคนเข้ามาคุยด้วยครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่อง การสร้างความสัมพันธ์ต่อไป ผมคิดว่าไพ่ใบนี้มาเสริม ยังเหมาะเตื้อถ้าความสัมพันธ์แบบนี้ ผมว่ารักษาความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ไม่ว่าจุมันเกินไปนะบ่งบอกมันตัวนะเดี๋ยวมันจะจังหัวเฮาหัวนะครับสำหรับคนโสดอยู่ สำหรับผู้ชายครับ ช่วงนี้คุณกำลังค่อนข้างที่จะลืมทึมๆเกี่ยวกับเรื่องความรักกูยังเหมาะครับกับการใช้ความรักถ้าคุณไปฮักใครสักคนหนึ่งในตอนนี้นะครับ คุณจะเป็นคนที่แบบไปรับใช้คนอื่น นะคนโสด จะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนรับใช้ ผู้หญิงเลยนะครับ ถ้าตอนนี้คุณฮักเมาไข่หรือว่ากำลังคุยกับสักคนหนึ่งนะ ตัวเองอยากกินข้าวอ่ะซื้อมาให้หน่อยสิโอ้ขี่รถเครื่องไป ตัวเองอยากได้นั่นนี่เก็บเงินไปซื้อให้เปิ้ล เนี่ยอยากดูหนังเรื่องนี้อ่ะ โอ้โห กดตังยืมเงินพาไปดูหนังอย่างนี้เลยครับคุณจะเป็นคนประมาณแบบต้องตามใจเจ๊ประมาณนั้นนะคุณจะโดนกดหน่อยนะ <laughs> ถ้าเป็นผู้ชายนะ ประมาณนี้ถ้าคนโสดอยู่นะครับอ่ะสำหรับคนที่กำลังโสดครับ สำหรับที่กำลังคนโสดผมขอแบ่งชายหญิงนะ คนที่กำลังโสดอยู่นะครับสำหรับผู้หญิง ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะโมโหตัวเอง และคุณก็จะกินขึ้นมาก นะ แต่คุณจะพยายามที่จะแปลงโฉมตัวเองจากอดีตที่ตัวเองเคยตกต่ำมาก่อนคุณพยายามที่จะอัปเดตตัวเองขึ้นมา ด้วยคำแค่ว่าอยากเอาชนะครับ สำหรับคนโสดนะเฮ้ยคนโสดกำลังโสดไงคนที่โดนกำลังอกหักอะเอาตรงๆคนที่กำลังอกหักคุณแค่ต้องการใช้คำว่าแค่ต้องการเอาชนะ อีกฝ่ายหนึ่ง เท่านั้นเอง คุณอาจจะมีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะคุณอาจจะใช้เขานั่นอย่างนี้โชว์ power ว่ากูนี่แหละมีคนมาจีบเยอะ โชว์ว่า คือมันปิดปมด้อยผมใช้คำอาจจะอู้แรงไปนิดนึงครับอาจจะปิดปมด้อยที่ว่า ทำไมมึงไม่เลือกกูวะกูดีขนาดนี้ดูสิมีคนอื่นมากมายมาชอบกู มึงควายไม่เลือกกู เขาก็พยายามเนี่ย ย่อภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับขอพิมพ์บอกผมประชดโอ้โหแม่งจะขึ้นได้ช่วงนี้คุณอยู่ในช่วงประชดผู้ชายประชดความอกหักของเราอยู่ นะครับอันนี้อย่าบ่งบอกเลยว่าเนี่ยนี่คือเรื่องคุณจะ ระวังเรื่องความอ้วนมาขึ้นมาคุณจะดูแลตัวเองคุณจะแต่งหน้าแต่งตาทำให้ตัวเองได้ดีขึ้นแต่คุณอย่าลืมว่าคุณกินเยอะไปคุณมีน้ำหนักขึ้นแน่นอนครับ <laughs> ประมาณนี้สำหรับคนโสดเป็นผู้หญิงนะ ส่วนคนโสดเป็นผู้ชายที่กำลังโสดอยู่กำลังมาโสดอยู่ผมใช้แบงค์นี้เลย ช่วงนี้คุณกะ มันมีอย่างทำไงกำลังโสดอยู่แล้วคุณไปปิ๊งใครสักคนหนึ่งอ่ะ คุณอยากให้ใครอยากจะฆ่าเวลา คุณก็ มุ่งทุกอย่างไปหาเขาเพราะคุณกำลังเจ็บปวดหัวใจเขาเป็นยาวิเศษสำหรับคุณไงคุณก็ต้องไปหาเขาทุกๆวัน คิดถึงหาเขา เพราะคุณอยู่ตัวเองไม่ได้คุณยังยืนด้วยลำแรงยืนเอาตรงๆว่ายืนด้วยขาตัวเองมาได้ในช่วงนี้นะยังอ่อนแอไอ้เหี้ยนะขอโทษนะครับนะยังอ่อนแออยู่ในตอนนี้ นะซึ่ง เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องวิ่งเข้าหาผู้หญิงนะครับ เป็นอย่างที่เราอ่อนแอเป็นไปบ่ได้ที่เราจะอยู่กับเพื่อนและใส่เหล้าอาจหารสุดท้ายมาคุณก็ยังแค่หึงเขาอยู่คือปิ๊กไปเสาะหาอย่างพวกนี้อยู่ ลองมาไม่ตัวสำหรับคนโสดนะครับผมนะส่วนถ้าใครมีแฟนครับผม เมื่อกี้เรื่องคนโสดค่อนข้างจะดราม่าหน่อยๆเนาะ <laughs> ทำเสียงต่ำเลยทีเดียว สำหรับคนที่กำลังคบกันเป็นแฟนนะครับช่วงนี้ถ้าเป็น Puppy love ดีครับแต่เราจะเสียเปรียบฝ่ายหญิงนิดนึงนะครับถ้าเป็นผู้ชายอย่าค่อนข้างที่จะตามใจผู้หญิงนิดนึงนะเรารักใครเรารักแฟนเรานี่ใช่ไหมนะครับ ส่วนเรื่องถ้าเป็นผู้หญิงครับจะได้เปรียบกับผู้ชายก็คือช่วงนี้คุณจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากกินอะไรได้กินสั่งได้ทุกอย่างครับมนุษย์แฟนก็จะไปหามาให้ <laughs> หามาให้จริงๆเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงชีวิตครอบครัวครับตอนนี้มนุษย์แม่ครับมา มนุษย์แม่เป็นคนสั่งมนุษย์พ่อเนาะถ้าเป็นมนุษย์พ่อก็ต้องยอมครับแหละนะครับช่วงนี้ก็เป็นอย่างต่างๆนานาที่คุณแม่มีความสุขครับ จัดให้เธอไปเลยนะครับปล่อยให้แกไปเลยใน ความหักจะได้บวกขึ้นไปนะครับเนาะลูกเต้าก็ได้ดีใจตามไปแต่มนุษย์แม่ก็อย่าเหลิงนะครับอย่าใช้คุณพ่อเกินไปคุณพ่อระเบิดทีนึงก็ระวังเลยระวังไว้ทีเดียวบ้านแตกแม่งไง <laughs> บัดใจครับอย่าไปใช้มันเกินไปนะครับใช้ให้มีขอบเขตให้เกียรติผู้ชายบ้างนะครับสำหรับมนุษย์เมียนะว่ากันอย่างนี้กันแล้วกันป้องกันไปนะดีครับบวกครับเชื่อเมียรวย 100% ครับนะประมาณนั้น รวมไปถึงเรื่องการงานครับนะการงานว้าว โอ้พระเจ้านะครับการงานค่อนข้างจะดีคุณจะมีมิตรไมตรีกับคนข้างเคียงที่ทำงานครับระวังไว้ตัวนะครับคนที่เกิดราศีนี้นะครับค่อนข้างที่จะเกิดราศีของว่า มีลักษณะบวกเกี่ยวกับของว่ามีผมว่า ใช้คำว่าความฮักดีๆดีกว่ามีความรู้สึกดีๆที่เกี่ยวกับในการงาน กำลัง puppy love ในการทำงานดีถ้าใครเข้างานใหม่มาก็จะทำงานได้ดีใคร เข้างานใหม่ก็กำลังสนุกกับการทำงานนะครับแล้วที่สำคัญครับคุณไปปิ๊งไข่เด่นที่ทำงานหรือเปล่าดูด้วยนะครับนี่คือแรงผลักดันที่ดีเลยในการดำเนินชีวิตเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตที่ดีในการทำงาน ราบรื่นดีนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับผมเรื่องการเงินครับผม การเงินว้ายการเงินครับสิ่งที่สำคัญครับคุณวาดฝันอะไรอย่างไว้นะครับ รีบซื้อรีบหาเลยครับถ้าคุณเก็บเงินไว้แล้วคุณอยากจะได้สิ่งนั้นครับมันจะเกิดการกับตาลปัตรกับการที่คุณเก็บเงินมาเป็นเวลายาวนานนะเงินก็จะหายไปกับอย่างกับมาโฮนะครับถ้าใครช่วงนี้คุณกำลังมีเงินนะครับพยายามเก็บ